ไม่ได้คนละคนครับ
มาเบิ่งสมบัติคนละคนครับ ของใครของมันนะครับ
ของใครของมัน
ถือว่า
ห้ามยุ่งนะครับ
เราถือว่าของใครของมัน
ห้ามยุ่งกัน
ห้ามยุ่งกัน
ไม่ได้ยุ่งกับของเรา
เพราะว่า
เราก็ไม่ได้ยุ่งแก
เรามีลูกเราก็ต้องให้ลูกเราอันนี้มีลูกเราก็ต้องให้ลูกเรา
อืม
แล้วแต่จะอนุญาตให้ใครก็ได้
อาจ ไม่ใช่ อาจจะมีหลายคนก็ได้
นะแต่ว่าลูก
เผื่อ
นี่ดูไหม
เราลูกเราก็ไม่แน่
ดูตัวอย่างเช่นหลวงพ่อ
บางทีเขาอยากได้เราก็ให้ได้
เชื่อม
ไม่มีไม่ใช่
แล้วหลวงพ่ออะไรว่าที่ตาย
ไม่มี
ที่รักษาเขาว่าพ่อหลวงพ่ออะไร
ไหน
ที่รักษาเขาหลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อชู
หลวงพ่อชู
มีรูปไหมไม่มีเลย
หลวงพ่อชู หลวงพ่อชูก็นั่นเล่า ทำไมจะไม่มีเล่า
หลวงพ่อชู
หลวงพ่อชูโอ้อยู่ไหนไม่รู้เดียว
ที่
โอ้นี่ได้มาหลายองค์
พ่อชู หลวงพ่อชู
หลวงพ่อชูกับ
เขาเป็นอะไรเขาถึงไปรักษากับหลวงพ่อชู ตัวเขาเนี่ย
ร้องไห้
เป็นลม
มีลมมึงร้องไห้
เป็นลมอะไรเป็นเด็กน้อยเขาเรียกลมอะไรเด็กน้อย
ลมพิษเหรอ
ลมอะไรก็ไม่รู้ลมชัก
เหรอ
เป็นอุ้ย
แล้วก็ไ
ไอ้ที่หมีไอ้
หมอทูล
อ้หมออะไรเนี่ย
ที่หมี
หมอทูล
หมอโทนเป็นคนสำรองอีกทีนึง
ไอ้ที่หมี ไอ้ห มีร้องไห้
เนี่ยรักษาสองคน
มันชักเหรอชักงักงักงัก หายใจไหม
ไอ้ก็ยังไงจะเป็นลมแบบจะชักเหรอวะเนี่ย
เหรอเป็นเด็กน้อยเหรอ แดงๆเลยเหรอหรือยังไงกี่ขวบ
โอ้ยก็คลอดใหม่ๆอ่ะ ก็ประมาณเดือนนี่อะไรเนี่ย
เหรอ เหรอ มันจะมาแย่งกันนะ
ก็ไม่แย่งหรอกจ้ะเขา
เขาก็เลยยกให้เป็นลูก
ไว้ไหนเก็บไปยัง
เจ็บแล้วเนี่ยอยู่นู่นเนี่ย
นี่อยู่ไหนก็จะฟังหลวงพ่อชู
โอ้เขาเป็นตั้งแต่เล็กๆเลยเหรอแม่บอกเลยเหรอ
แม่บอกหาเลยไม่พอเดือน
เหรอแล้วพอทุนนี่เขาก็
พอทูลก็มากันมัดฉีดยาให้
ตัวเล็กกับตัวใหญ่เขาอะ
ก็ตัวเท่าก็ราคาพร้อมกันนั่นแหละ
เหรอ มันเป็นโรคอะไรโรคชัก
ทางโน้นครับ ทางโน้นก็เป่าทางนี้ฉีดยา
เหรอเป็นโรคชัก
ถึงว่าหลวงพ่อทูลไอ้หมอทูลก็เลยยก ลูกให้เป็นหมอทูล ก็เลยเบาหาย
โอ้ตั้งแต่แบเบาะเลยเหรอโอ
นี่เดี๋ยวหลวงพ่อ หลวงพ่อชูหลวงพ่อชู
้ ตั้งแต่แบเบาะเลย
มันอยู่ไหนวะหลวงพ่อชู
เขารักษาแบบไหนอะบอก
ใคร
หลวงพ่อชูอ่ะ
หลวงพ่อชัว เป่าทางวิทยาศาสตร์เป่าเป็นเป่ามนต์อ่ะ
เออ แล้วมันดีไหมมันดีไหมมันดีไหม
ใช่เป่า เนี่ย โอ้เขาก็แน่ เพราะว่าขังแบบอาจารย์โรงเรียน
ไม่ ฟื้นเลยเหรอ มันเลิกชักเลยเหรอ
ครับ
มันชักแบบไหนชักยัง
นี่หลับตา
เหรอ
แบบคล้ายๆว่าใครจะตายว่างั้นเถอะ ให้แกเป่าแล้วก็ให้หมอทูลฉีดยา ช่วย
หายเลย
หาย
รักษานานไหม
ก็ยังว่า
รักษานานไหม รักษานานไหม
ก็ไม่นานเท่าไหร่หรอก ก็
เป็นตั้งแต่น้อยๆเลยอ่ะ
น้อยๆตัวน้อยๆก็แบบเดียว
มัน เป็นโรคไอ้นั่นเพราะที่เขาเนี่ยเขาโรคไอ้ชัก
ก็แบบเด็กน้อยอ่ะตัวน้อยๆอ่ะเขาเรียกเป็นโรค พัน ลูกพันลมอะไรเขาเรียกอะไรนะ
ลูกชัก ลูกชักกระตุก
ลูกพันลูกพัน
อ๋อนึกว่าโตแล้วไม่ใช่เบเบาะเลย โอ้ ตายคืนไหม
ผมว่าอยู่ไหนวะเดี๋ยว
ตายคืนไหม
นี่หลวงพ่อชูก็หลวงปู่น้อยเนี่ยดูเหอะ
ไม่ถึงก็ตายคืน โอ้ตายคืนไม่ไหว
ตายคืนไหม ไม่ได้ตายคืน
โอ้ตายคืนไม่ไหวอ่ะ
เหรอ
แย่
นี่หลวงปู่น้อยด้วยนะหลวงพ่อชูก็หลวงปู่น้อยอ่ะ ดูเหอะ
โอ้
ดีๆนะ
หาตอนนี้มันหาย
นี่อยู่ในหลัง
ตอนไฟใหม่ดีนะเก็บของกันทันเนาะ แบกกันยุ่งยังยุ่งยัง เรียนชิป
แบ่งสิบ เอามาจากธกส
มันต้องเบิ่งรุ่นแต่บางทีก็ต้องเบิ่งรุ่น
มาจากธกส
จะดูรุ่น รุ่นเท่าใดแล้ว โอ้246นี่ เด็กงามแม่246 246 515มันไปซื้อลอตเตอรี่ที่ไหน246
ธกส
ธกส นานยัง
นานแล้ว
โอ้แสดงว่ารุ่นแรกแรกกันเนาะ
รุ่นแรก
แรก มาโซ มาโซ
เนี่ย
มาโซ
ไม่สู้ของใช่
มาโซ พอเดี๋ยวใส่สูทไทยด้วยแหละเธอของฉันเลยนี่ เอาไปใช้บักน้ำบ่เขาบักขามแชนบ่
ซื้อรถซื้อรถ
เอาทำไมต้องซื้อรถด้วยเหรอ
ใช้ซื้อรถด้วย
ของแม่หัวแดงนะมันหัวขาว
นี่คัดตั้งแต่นั้นรุ่นไหนอ่ะ
คัดให้แกเดี๋ยว
นี่อันนี้ก็คัดเนี่ยรุ่นเพิ่ม
น่ะ
นี่คัดตั้งแต่รุ่นบอก จิตบวชนี่รุ่นไหนเนี่ย
แสดงว่าแม่นี่โตน้อยก็เจ้าได้เนี่ย เนาะแม่ทำมุนเนี่ยโตน้อยก็เจ้าได้เนี่ย
ของ
ของเจ้ามันเอวไง มันจะเคาะ คนแต่ก่อนเขาก็ใส่ยังซี่กันนะเนาะ เดี๋ยวนี้เขาบ่ใส่ยังซี่แล้วมันเป็นจำกัดแล้ว
บอก ไงเขาก็บอก หนูอยากไปบอกไว้ที่เวท
ยังมันยังไม่ถึงเวลาไง เขาจะไปไว้ทำไมล่ะพวกเขาอยู่บ้านเกิดอยู่บ้านเดี๋ยวพวกเราไปกิน ไป เอาหนัง
ตอนนี้ห้องบอก หนูจะเก็บเงินไปสร้างบ้านใครว่าช่างเก็บเงินสร้างบ้าน
เออ เออไม่ต้องสนใจหรอกมีทีเขาก็สร้างบ้าน
อันนี้เขาบอกตอนนี้ มอเตอร์ไซค์ก็ซื้อเงินสดแล้วใครว่าอะไรก็ไม่สนใจ
เออ ก็สนใจยังไง
แล้วก็ไอ้ปองกายยืม
สนใจทำไมเนาะ
ไอ้ปองกายยืมรถเจอขี้ตัว มันพังหมูจันแต่ซ่อม
อืม
เขาก็ได้ขาย หมูจัน มีสตังค์ก็พอซื้อใหม่ใช่
อืม
ไปอยู่ว่าเขาไปนั่นน่ะ
อืมเขาก็ดีนะ
เขาดีกับเขา
อืม
เขาเป็นนั่นเขาเอาไปใส่ตู้
อืม
เขาก็เรียกมากิน ยังพอสบายเขาก็เขาถามเป็นยังไง
อืม ก็ดีด้วยแหละ ดีเลย เดี๋ยวเก็บเงินใส่บ้านก็เท่าไรแล้ว ค่อยๆเก็บแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
เก็บหาตอนนี้ ค่ายาลูกก็จะไปบิน
โอ้มันยากกับลูกอยู่เนาะ
ซื้อเรื่องการซื้อเตาแก๊สลูกให้แม่ซื้อหมกข้าวให้ลูก
ก็ คันบ่มีลูกมันก็จะมีเงินเก็บไว้ อยากได้บ้านของตัวเองที่เด้เนี่ยอยู่กับน้องก็บ่ได้นะ
อยากได้บ้านอย่าง
เออ
บ้านนี้หลังนั้น มันสูง
อืมทำไม
แต่ถ้าแม่เข้าบ้านมันขึ้นยากลำบาก
แม่นฮือแล้วก็ทำใหม่ เป็นปูน
แต่ว่า ยกหลังคามาใส่นั่นในเฮ็ดเป็นปู
เป็นปูนเอาง่ายสั้นเดียวก็ได้เนาะสบายสบาย
อันนี้คัดให้รุ่นบอกเพิ่มบวชเนี่ย
นะ ทำไมอ่ะ
มาคัด ที่บอกเพิ่มบวชเนี่ยมาคัดให้
ไอ้มันทำไม
พอมาให้แม่มาคัดไปเลย เพิ่มไปนาคเลย
โอ้ยมันใส่
พอ ให้มันใส่
โอ้ข่อยก็บ่รู้เรื่องโอ้
นี่แม่
โอ้ โอ้นึกขึ้นได้แล้วที่มันคาดเนาะ
แม่ที่มันคัดเนี่ย
คาดขาวๆอ่ะ
แม่คัดให้เนี่ย
มันหายากตรงนั้นเดี๋ยวเนี่ย นาคบ่มีกันเนาะ แต่ก่อนนี้นิยมนาคกันนะนาคเงินเลย นาคอ่ะ เฮ้ยซื้อเส้นนึงเงินนึก มันมีตังค์ขาย นาคอ่ะสี ออกน้ำตาลน้ำตาลเหลืองเหลืองอ่ะ
นาคแม่ยังเหลือเอาดอก อยู่บ้านนั่น
นาคเออนาคนาค
ฮะ ไปช่วยงานบ้านตะคำเนี่ยบวชบักใดบุเนี่ย
แพงเลยเนี่ยแพงนะจะบอก
บวชบักใดบุเนี่ย ดอกหาย ไปหาบน้ำ เจ้าลวงอยู่ในที่นอน บ้านยายหยันกับบ่มี
ดอกหายเฉย
ไปหาบน้ำดอกหายขัง
โอ้ย
ไปหาบน้ำบวชลูกตะคำเนี่ย ทำนี่นี่บวชผู้ใด
ต้มหัวบางทีมันหนีบอยู่ตรงเนี่ยมันก็หลุดถ้าเขาเกาะยังจะกลมๆน่ะ
น่ะเกาะ
ยังจะกลมน่ะมันได้อยู่
มีของนั่นนะ
เอออันนี้เนี่ยหลุดไอ้ที่เงียบเข้าไปนะ
เออ
แล้วมีดอกไม้อยู่หน้าน่ะแต่ก่อนเขานิยมนะของแม่ก็มีนะ ของแม่ก็มี ของแม่ก็มี ที่เตาะเกาะนะแล้วมันเป็นดอกไม้อ่ะมันมีพลอยอ่ะ เออนั่นแหละนั่นแหละ มีพลอยอ่ะ ไอ้ใส่เงิน
ใส่ นี่โอ้ย
มันขัดเงิน
ช้าเองบอกนั่นนะ แต่ไม่รู้ พอ เอาไปซะนี่ก็จะให้หนูจันเนี่ย
เอาไปใส่แล้วก็ใส่ผ้าถุงเอาไปใส่ผ้าถุงก่อนออกงานก็ใส่ผ้าถุงเดี๋ยวก็จะไปขัดอีกรอบนึง
คัดอีกรอบนึง
ไปแช่น้ำบะขาม
นี่หลวงพ่อเสียมนี่
ใส่ชูรสหน่อยนึง แช่มันทั้งคืนเลยเนาะเป็นอย่างนะ
แซ่บ
แช่มันเนาะ
มาล่างถู
หอม
เอา นั่นมาล่าง
หอมดีนะได้ใส่ไอ้เพิ่มบวช
อืม
ไม่มีใครบวชแล้วมีแต่ตัวแม่
อันนี้หลวงพ่อเสี่ยมมั้งเนี่ย
เส้นนี้เป็นญาติกันปะ
ฮะ
เป็นญาติกันก็แต่เส้น
เนี่ย เนี่ยมัน
แล้วแม่นเหรอ ข้อยเคยเห็นหรือเปล่าเนาะข้อยก็อาจจะเคยเห็นนะข้อยจะจำไม่ได้
เนี่ยรถคันนี้หลวงพ่อเสี่ยมนะเจิมให้
นะ หลวงพ่อเชื่อมไปทั้งสักเล็กบ่แม่นบอก
นี่ของท้อง
โอ้ไปแล้วหลวงพ่อเชื่อมจำได้แล้วโอ้นึกบอกตายแล้ว แกตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว นี่ได้แล้วเฮาอ่ะ เก็บไว้ ตั้งแต่รุ่นแม่เนี่ยนะ ตอนนี้70กว่าแล้วมั้งเนาะ
แม่เก็บ70แล้ว แม่ นี่มัน700แล้ว
เนาะ เอาเดี๋ยวนี้ค่อย7แล้วเหรอ
เจ็ดแล้ว
อยู่นานจัด